ครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA ห้า วี ห้า นะครับ วันนี้มาเล่นเป็นตัวของ Kil'Groth นะครับ บอกเลยว่าจะเล่นตัวนี้ต้องแนะนำว่าเจอตัวที่แบบชนะเลนจริงๆนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมี ซี ซี เยอะอะไรแบบนี้เอาไว้ลวงนะครับ อ่ะโอเค อาจจะมาลากออกให้นิดนึงนะครับ ว่ารอบนี้เจอเป็นลิงนะ พอดีสู้ได้นะครับ ทีเด็ดของมันก็คือ skill สองอะดูดเลือดเก่งนะครับ ต้นเกมลิงไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ ยิงยิ่งไม่มีคลีเลยนะครับ แต่ late game อาจอาจจะแบบต่างคนต่างวัดเชิงกันนะครับ นี่ใช่ปะมันจะมี stack สูงสุดที่ห้า stack นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้คือเข้าดักแหละเราก็เอาไม่ได้นะครับ ไม่น่าได้หรอกเพื่อนเขาเห็นละ นี่โหเสียเสียคลิปอีก ตัวนี้จะเป็นตัวที่ตีป้อมดีมากๆ แต่ว่าต้องหลังห้านาทีนะครับ เพราะช่วงต้นเกมแล้วมันจะมีเกรดสีเหลือง ตีไม่ค่อยเข้านะครับ แต่อย่างน้อยก็ไถไปได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าคุ้มนะจังหวะนี้ไม่ได้นะครับ จริงๆ wave แรกให้เอาเป็นมังกรก่อนนะครับ แล้วก็ wave ต่อไป dark รัวๆเลยนะสไตล์การเล่น offlane เหมือนเดิมนะครับ เคลียร์เลนตัวเองแล้วก็ไปเคลียร์เลนบนแค่นั้นแหละตัวนี้มันจะโหดตอนช่วงกลางๆเกมนะครับ แล้วก็มีไอเทมสักหน่อยนะครับ บอกเลยว่าบู๊มันนะครับ ทะลุทะลวงถึงกองหลังเลยนะครับ เพราะ skill ของมันการซีซีนั่นเองนะครับก็เก็บ creep เก็บอะไรด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับ เราจะได้รวยเร็วๆนะครับ late game ก็จะพังงาดหน่อยนะครับนี่ดึงมันออกมาสักหน่อยนะ เราไม่ใช่โอเมนที่แบบดึงมันออกมาได้ง่ายนะครับ แต่ว่าโคตรถึกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาเก็บคอยเก็บคลิปเลนกลางนะครับ ผมยอมใช้สปรินต์หนีออกมาเลยนะครับ เพื่อมากันคลิปให้ทันนะครับ แต่ว่าสามตัวนี่ยิ่งต้องไม่ควรจะขาดเลยอะ แต่ว่าก็วิ่งอยู่แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ตอนต้นเกมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วิ่งอยู่แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ คลิกซี่นี่ไม่ได้กลัวเลยนะ เปิด skill สอง skill ulti วิ่งเข้าสบายนะครับ แต่พอจังหวะนี้เขาสลับเลนนะครับ เลนบนได้แล้ว แล้วก็มาเลนบนนะครับ ไล่เลยนะครับ เพื่อนผมไล่เลยนะครับ โอ้โห นิดเดียว โห เลือดน้อยนี่ เลือดน้อยนี่เสี่ยงมากนะครับ กลับเลยก็ได้นะครับ หน้าที่ของเราไม่คือไม่มีอะไรครับ late ขึ้นไปถึง late game ไม่ได้แล้วก็ ไหลป้อมยาวๆมีแค่นั้นแหละครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ากับโอกาสกลับบ้านน้อยมากๆนะเพื่อนนะ เพราะว่าเนื่องด้วย skill ของมันดูดเลือดได้ปะตี creep ตีอะไรแป๊บเดียวเลือดเต็มหลอดนะครับ เห็นปะ จะเต็มหลอดแล้วแป๊บเดียว ลิงหรือนาคอสเราสู้ได้สบายนะครับ ถ้ายืนบวกกันตรงๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับตอนนี้ลิงเราสู้เราไม่ได้นะ แล้วเราทั้งของนำทั้ง skill ของฮีโร่ที่ได้เปรียบด้วยนะครับ นี่เน้นเน้นป้อมก่อนนะครับ บางทีก็พลาดนะมันก็จะมีจังหวะที่ตายได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยๆเข้านะครับ บางทีก็จะได้แบบโอเค เป็นจังหวะบทเรียนอะไรแบบนี้ ไม่ควร ไปคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ
Oh, my body's breathing, it's just you and me. Yeah, my heart is beating. Oh, my body's breathing, it's just you and me. I'm so caught in this was so lost deep in it, can't stop.
เตรียมล้วงเพื่อน เตรียมล้วงหาจังหวะเข้าสวยๆ อุ้ยเลือดหมดวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหว่าแล้วไง จริงๆมันต้องมีตัวมายืนโซนให้แล้วเราเข้าไปลวงนะครับ มันถึงจะได้นะครับ แต่พอดีเมื่อจังหวะ จังหวะเมื่อสักครู่นี้คือมันโดนแบบ จังๆเลยนะครับ พอดีก็ จริงๆถ้าชัวร์ก็ดันเลนล่างกับเลนบนก่อนนะครับ เพื่อให้ได้สามทางนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่คือเรานำเขานะครับ นาคอก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
My heart beats beating, all my body's breathing. It's just you and me. Yeah, my heart beats beating.
นี่บางทีนะถ้าทีมเล่นได้นะเพื่อนให้เราดันยาวๆเลยนะครับ ดันจนถึงป้อมในเลยนะ แต่ถ้าทีมเล่นไม่ได้ปั๊บเราก็ค่อยๆหาจังหวะไป เติม เลน carry อะไรประมาณนี้แหละครับ นี่ครับตอนนี้คือเขาตายหมดนะครับ เราจะมีโอกาส ขึ้นไป แต่ว่าตีป้อมตีอะไรให้แตกนะ บางทีไหลขึ้นมาทีเดียวจบเลยก็ได้นะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการเล่น Kil'Groth offlane เบื้องต้นนะครับ ชนะเลนเท่านั้นนะครับที่หยิบมานะครับ แต่บอกเลยว่า late game โหดมากๆนะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นฮีโร่ตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ